Audio Jungle.
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับแน่นอนครับวันนี้เรามีเรื่องราวสาระที่อยู่ในแง่มุมของศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยและเรื่องราวของการลดภาวะการอักเสบของเซลล์นานแน่นะครับเพื่อจะให้เรามีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุดนะครับวันนี้นะครับเราก็จะต้องขออนุญาตนะครับสวัสดีและกล่าวต้อนรับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐสวัสดีครับพี่หมอมาศครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็ต้องเรียนเชิญพี่หมอมาศนะครับมาเรียกว่าถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยและย้อนวัยนะครับอันหนึ่งแล้วเนี่ยพี่หมอมาศก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมธุรกิจบัณฑิตหลักสูตรปริญญาโทด้วย
ว่า อืม อือหือ
นะครับแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้นะครับให้กับผู้ชมทางบ้านรวมถึงแพทย์ที่สนใจเข้ามาเรียนมาศึกษานะครับเรียกว่าเอากลับไปดูแลตัวเองและไปดูแลคนอื่นได้เยอะแยะมากมาย
อือหือ ถูกต้อง
วันนี้เห็นพี่หมอมาศมีเคล็ดลับเรื่องราวการดูแลสุขภาพ กับการบริโภค
อือหือ
การกิน
อืม
กินแบบไหนดีสุขภาพแบบไหนที่เราควรจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยพี่หมอมาศมีอะไรบ้าง
หลายคนมัวแต่คิดว่าอยากจะกินอะไรดีที่เรียกว่าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นนะครับก่อนที่จะไปหาว่ากินอะไรดีสิ่งที่ง่ายที่สุดคือเลิกกินอะไรก่อนดี
หรือไม่ต้องกินเลยเลย
นะ ใช่นะครับวันนี้เรามาฟังกันนะครับว่า10อาหารยอดแย่ที่ไม่ควรบริโภคนะหรือบริโภคให้น้อยที่สุดได้แก่อะไรกันบ้างนะไปดูอันดับที่1เลยนะครับ
ครับ อืม
อันดับที่1แฮมเบอร์เกอร์
พอพูดไปแล้วนึกถึงแล้วตรงแถวพระรามเก้ามีน่ากินมาก
แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ไหม
โอ้
นะเพราะฉะนั้นคือบางเจ้ามันก็อร่อยจริงๆนะคือต้องยอมรับว่า เราอย่างที่เราเคยได้ยินอาหารอเมริกัน
อืม
food เนี่ยนะครับนะก็เป็นอาหารอันหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับนะเพราะว่าเจ้าอาหารพวกนี้เนี่ยนะครับมีใยอาหารน้อยนะ
ครับ
แล้วก็ในตัวแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยตัวมันเนี่ยนะ อย่างเนื้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่จะต้องมีน้ำตาลแฝง
ครับ
นะเพื่อว่าให้มันคงรูปคือถ้าใครหลายๆคนเนี่ยเคยทำแฮมเบอร์เกอร์กินเองพยายามเอาเนื้อมาปั้นปั้นปั้นแล้วเอาไปทอดแล้วเอาไปบดเอาไปนึ่งทำยังไงก็ได้เพื่อให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยรสชาติก็จะไม่เหมือนกับที่ร้านแฟรนไชส์พวกนี้ทำนะเพราะว่าเขาต้องใส่สารเพื่อให้มันเนื้อมันดูเต่งอิ่มแล้วก็ดูนุ่มดูเหนียวนะ
อืม อืม
ไม่งั้นพอเราทำออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบเป็นซากๆหมูซึ่งไม่ค่อยอร่อย
อืมนึกออก
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลแฝงเยอะมีชีสนะ
อืม
ผักก็แทบจะไม่ค่อยมีคุณค่าสารอาหารอะไรเลยนะครับนะโอเคตัวถัดมา
ครับ อืม
ฮอทดอกนะคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันนะ
อืม ก็มันบางทีมันก็อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์นะมันก็มีด้วย
คล้ายกันเลย ลักษณะคล้ายกันเพียงแต่เปลี่ยนไส้กรอกพวกผลิตภัณฑ์จากไส้กรอก นะไส้กรอกแฮม
อ่า อืม
นะเมื่อกี้แฮมเบอร์เกอร์ไม่มีแฮมเนาะ
ครับ
เออเมื่อกี้แฮมเบอร์เกอร์เป็นหมูบดนะแล้วมันนั่นนะแต่ฮอทดอกเนี่ยจะเป็นไส้กรอกนะ
อืม
แล้วยังไม่จบเบคอนโอ้โหทางนั้นืเลยนะ
อ มทั้งตระกูลเลยนะ
พวกผลิตภัณฑ์จากเขาเรียกว่าจากเนื้อสัตว์อย่างเช่นไส้กรอกแฮมเฮิมเอามาแปรรูปพวกนี้นะครับนะนอกจากตัวมันเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อสัตว์ไม่ใช่เป็นแหล่งของโปรตีนจริงๆแล้วนะยังมีน้ำตาลแฝงนะครับนะแล้วก็ยังมีสารปรุงแต่งเพื่อให้มีคงรูปเป็นลักษณะอาหารแบบนั้นนะครับนะแล้วไอ้เจ้าฮอทดอกนี่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีผักเลย
ครับ อ่า ครับ
นะครับไม่มีผักเลยเมื่อกี้ยังมีผักแต่ผักก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมาอันดับ3รู้ไหมอะไร
อะไรอ่ะ
เคียงข้างคู่กันไปเฟรนช์ฟราย
โอ้ยเวลาซื้อมันจะเป็น option ที่มันมาพร้อมกัน
เออใช่นะครับนะ
นะแล้วเวลากินต้องกินเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วค่อยตามด้วยเบอร์เกอร์
เออนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันฝรั่งนี่นะครับเป็นผักที่คนอเมริกันกินสูงที่สุดในประเทศเปอร์เซ็นต์สูงสุดเป็นผักนะ
ครับ อืม
ครับแต่จริงๆแล้วมันคือคาร์โบไฮเดรตล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ ทำให้ดัชนีค่าน้ำตาลในเลือดสูงอย่างรวดเร็วด้วยนะครับนะแล้วมันก็จะเป็นของทอดอีกต่างหากนะว่าพวกนี้นะเลี่ยงได้เลี่ยงนะ3ข้อแล้วนะ
อืม
ข้อที่4คุกกี้
โอ้โหสมัยก่อนชอบมาก
โอ้โห นะ
เดี๋ยวนี้รู้ตัวเอง
ถ้าพูดตรงๆนะแย่ยิ่งกว่าเมื่อกี้นะแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกนะก็ยังดูเป็นมีเนื้อมีอะไรคุกกี้นี่คือน้ำตาลล้วนๆแล้วยังมีนมมีเนยมีอะไรต่อมีอะไรอีกนะแล้วก็เป็นแป้งล้วนๆนะแทบจะเรียกได้ว่าหาคุณค่าของสารอาหารได้ไม่ดีเลย
อืม เดี๋ยวนี้นะคุกกี้มีการใส่ชีสด้วยนะ บางคนก็มีแบบว่าทำแบบรุ่นใหม่เอาชีสวาง
ใช่ อ่า
อืม
อันดับที่ห้าอันดับที่ห้าแล้วนะอันดับที่ห้าถัดไป
อะไร
พิซซ่า <laughs> นะ
โอ้โห เวลาสั่งเลี้ยงเด็กเลี้ยงพนักงานบางทีนึกถึง
เออ
โทรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดง่ายสะดวก
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวนี้นะ พวกนี้เขาก็รู้นะพูดตรงๆแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าพวกนี้ก็จะรู้ว่าอาหารพวกนี้เป็นอาหารที่ มีปัญหาต่อสุขภาพแล้วคนที่ตระหนักถึงคุณภาพของชีวิตหรือสุขภาพที่ดีเนี่ยก็มักจะเริ่มที่จะแบบว่าไม่ได้ทานเขาก็ทำออกมาเป็นหน้าสุขภาพ
อืม อืม
<laughs> เข้าใจว่า
มีผักรวม
ใช่แต่ปัญหาของพิซซ่ามันอยู่ตรงที่เนื้อแป้งนะแล้วก็มีชีสห่อตามลงมาอีกนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยส่วนใหญ่พวกเรารู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าแหมบางทีมันก็อดไม่ได้นะมันก็อยากกินอะนะ
อืม ครับ
อ่ะอะไรบ้าง แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกอ่า
ฮอทดอก มันฝรั่งคุกกี้นะพิซซ่า
มันฝรั่ง อ่า อ่า
อันดับต่อมาเครื่องเคียง
อะไรอ่ะ
<laughs> น้ำอัดลม
อุ้ยจะบอกคุณพี่ว่าพี่หมอมาทราบไหมว่าตอนนี้นะเวลาเราสั่งพวกอย่างเงี้ยนะเขามาเป็นแพ็กเกจซีรีส์ที่พี่หมอว่าไปเนี่ยมันมีเรียงมาหมดเลยเป็นเซต
อืม อืม เออซื้อเป็นเซต ซื้อเป็นเซต
และจัดส่งถึงบ้านถึงที่ทำงานคุณพระช่วยจริงๆเป็นอย่างนั้น
อืม ใช่ ใช่ นะเพราะฉะนั้นในตัวน้ำอัดลมเนี่ยคือเวลาเราไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าก็จะต้องมีน้ำอัดลมขายอะนะเราก็ต้องซื้อตามไปด้วยเราจะไปซื้อน้ำเปล่าเหรอก็ไม่ค่อยมีใครซื้อ
เออแถมมาเลย ไม่เลยบางคนไม่ได้ซื้อก็บอกว่าแถมให้เนี่ยแหละ
เออ น้ำอัดลมปัญหาของน้ำอัดลมนี่เป็นปัญหาที่แย่มากๆเลยนะครับคือหนึ่งเนี่ยนะมีน้ำตาลสูงที่สุดในบรรดาเมื่อกี้ที่ว่ามาทั้งหมดดูดซึมได้ทันทีเลย
อ่า สูงกว่าคุกกี้อีก
ใช่อ้าว
โอ้โห
มันดูดซึมเร็วอ่ะมันคือน้ำตาลล้วนๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
อ้าว อืม
แล้วก็มีกรดมีแก๊สนะภาวะกรดในน้ำอัดลมทำให้เลือดมีสภาวะเป็นกรดทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลงทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตในสภาวะเป็นกรดได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เซลล์ปกติทำงานได้แย่ลง
อืม แล้วทำไมเวลาขอถาม
สมองความเหนื่อยเพลียอ่อนล้าอะไรพวกนี้
เวลาบางคนบอกว่าเหนื่อยๆกินโค้กแล้วเอ๊ะกินน้ำอัดลมแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น
เพราะว่ามันให้น้ำตาลอย่างรวดเร็วทำให้สดชื่นอย่างรวดเร็วแต่ระยะยาวน้ำตาลพวกนี้กระตุ้นอินซูลินอินซูลินทำให้เกิดการเสื่อมการอักเสบทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินทำให้อ้วนลงพุง
อ๋อ อ้าว ตายแล้ว
ทำให้เกิดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ความดันไขมันเบาหวานหลอดเลือดเสื่อมอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยแย่ไม่ไหวแล้ว
พอยัง <laughs> ครบเซตเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะครับน้ำอัดลมนะครับอันต่อมา
<laughs> ครับ อะไร
อันดับ7 นะเธอชอบกินมาก
อืม อะไรอ่ะ
นักเก็ตไก่
โอ้โห
นะนักเก็ตไก่ฟังดูเหมือนเป็นโปรตีนนะ
อ่ะฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันคือเศษของไก่นี่แหละที่เหลืออยู่อ่ะเอาง่ายๆคือแบบไก่ทอดอย่างเงี้ยพอเศษของไก่มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันไม่สามารถเป็นชิ้นเป็นปีกเป็นอกเป็นอะไรอย่างนี้ได้
ชำแหละเวลาที่เขาชำแหละอืม เอามาเหลือ
ก็เอามาขยำขยำรวมกันนะแล้วก็เอามาทำอะไรเอามาทอดโอ้โห
เอามาปั้นเป็นลูก
นะเรียกว่าเป็นโปรตีนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพแล้วยังมีไขมันเพิ่มขึ้นมาอีกนะอันดับที่
อืม
8อันดับที่8ได้แก่ไอศครีมแหมพวกนี้มันชอบอยู่ร้านเดียวกันนะ
แต่ไอศครีมเรากินพวกไอศครีมผลไม้ไม่ได้เหรอพี่
ถ้าจะโอเคนั่นคือเชอร์เบตพอไหว
เออ
นะแต่ว่าก็อย่าลืมพวกนี้ก็จะมีน้ำตาลเยอะด้วยเช่นเดียวกัน
เออไอศครีมที่ดีนะต้องกินไอศครีมกะทิ
เออ
ดีไหมถามจริง
ก็โอเคนะไอติมไทยเนี่ยก็ยังโอเค
อืมนึกแล้วน้ำลายไหลชอบ
นะไอติมเมืองนอกนี่มันจะแบบว่า ส่วนผสมเข้มข้นสูงมาก
ไอศครีมแถวมหาชัยอร่อยอร่อยอร่อย
นะครับนะก็เป็นกลุ่มน้ำตาล ด้วยเช่นเดียวกันอันดับต่อมา
อืม
ร้านติดกัน
อะไรอ่ะ
โดนัท
โอ้ใช่มันชอบเรียงร้านอยู่นะ
ชอบเรียงร้านอยู่ในโซนเดียวกัน
เวลาตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะชั้นล่างฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเรียงร้านเลย
ใช่แป้งและน้ำตาลเพียบอันดับสุดท้ายไปอันดับสุดท้ายเลย
อะไรฮะ
มันฝรั่ง
โอ้โห
อันนี้เวลา ดูหนังนะก็ต้องซื้อนะ
ติดไม่ได้เลย แล้วคันหูมากเวลาใครแบบนั่งข้างๆแล้วก็เคี้ยวบอกเคี้ยวไอ้เนี่ย
ไม่ต่างอะไรกับเฟรนช์ฟรายแต่ขอโทษเฟรนช์ฟรายยังดูดีกว่ามันฝรั่งนิดนึงนะ
อ่า แต่อันนี้ไม่ค่อยอิ่มท้องอะเพราะเบา
เพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยมันยังทอดสดๆแล้วกินเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ถ้าเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันทำใส่หีบห่อ
อืม
อาหารที่บรรจุหีบห่อพวกนี้จะมีไขมันชนิด trans fat
อืม
ไขมันทรานส์แฟตก็คือไขมันที่มนุษย์แปลงรูปร่างเพื่อไม่ให้เกิดการเหม็นหืนในระหว่างที่เก็บบรรจุหีบห่อ
อืม
พวกนี้จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ของอบกรอบขบเคี้ยวนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย
ครับ
ซึ่งไขมันทรานส์เนี่ยคือไขมันตัวร้ายที่ก่อให้เกิดปัญหาไขมันผิดปกติในเส้นเลือดที่สำคัญที่สุดที่หลายคนนึกไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ผิดปกติเนี่ยบางคนเนี่ยไปนั่งเพ่งพินิจพิจารณากับอาหารอย่างเช่นไข่กะทิหอยนางรมปลาหมึกซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงเราณปัจจุบันเราเริ่มเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
อืม
นะเพราะว่าหนึ่ง ไขมันในอาหารกับไขมันในเส้นเลือดคนละเรื่องกัน แล้วปัญหาที่ทำให้ไขมันในเส้นเลือดสูง เดี๋ยวนี้เริ่มเชื่อว่าไม่ได้เกิดจากอาหารอย่างเดียวแล้ว ตับเราสร้างไขมันขึ้นมาเองได้ สร้างคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ได้ อันที่สองอาหารไขมันแปลงรูปได้แก่ trans fat hydrogenated fat นะ แล้วก็กรดไขมันชนิดอิ่มตัวพวกนี้ต่างหากที่ทำให้คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ผิดปกติดังนั้นหลีกเลี่ยงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ย10อาหารหลักที่ยอดแย่พวกนี้นะครับ หลักการง่ายๆ ผ่านการแปรรูปมากๆไม่ดี
ครับ
อันที่สองไม่มีเส้นใยอาหารมีแต่แป้งและมีแต่น้ำตาลนั่นคือสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
นะ อันที่สามเป็นมีไขมันทรานส์เป็นองค์ประกอบสูงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยคือกลุ่มของสารอาหารที่หลีกเลี่ยงการบริโภคซะก่อนก็คือเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกับไขมันนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะหาสิ่งดีๆให้กับชีวิต
อืม ครับ อืม
เลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีก่อนเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยหาดีแค่ไหน
อืม ครับ
ก็สู้ไอ้อาหารที่ไม่ดีก็ไม่ได้
นั่นแหละประเด็นสำคัญเลยนะคุณพระช่วยเพราะว่าการที่เราเนี่ยเลือกทานบริโภคนะครับสิ่งไม่ดีเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เซลล์ของเราเสื่อมตามไปเรื่อยๆนะครับเรามัวแต่ไปหาสารเสริมหาวิตามินเกลือแร่ใครทำอะไรดีไปตามนั้นหมดผิดแล้วนะครับเราไปดูเรื่องแรกเลยคือการบริโภคจากปากของเราเองครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตามติดต่อกับในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพและลดภาวะการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกกับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับ
เออ ถูกต้อง อืม อืม อืม
ในวันนี้นวัตกรรมความงามได้ก้าวหน้ามาอีกขั้น กับการศัลยกรรมที่เป็นธรรมชาติที่สุด สวยที่สุด และปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดตกแต่งดวงตาด้วยเทคนิคพิเศษ หรือการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนใหม่ล่าสุด บิดได้ งอได้ไม่เสียทรง และเป็นธรรมชาติ จากประสบการณ์การดีไซน์รูปหน้ามาอย่างยาวนาน ทุกเสียงตอบรับล้วนประทับใจกับความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ด้วยการออกแบบความงามจากคุณเป้พีระยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านการดีไซน์รูปหน้า
ก็รู้สึกดีคือตอนแรกอะลูกตากลัวแต่ทีเนี้ยพี่ชาย
อืม
พี่สาวหรือใครที่เขาเห็นเราเขาก็อิจฉามากเลยเขาบอกทำไมหน้าไม่เขียว
อืม
แต่ลูกตาคือแบบเจ็บทรมานเนาะตอนทำเรารู้สึกกลัว
อืม ดูในนี้น่าสวยอ่ะ
กลัว
แต่กลายเป็นว่าหน้าเราไม่บวมทุกคนไม่รู้ว่าเรา เพิ่งไปทำจมูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
น้องสะใภ้ก็เลยตามมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาไปทำแล้วเขาไม่โอเคเขาอยากมาแก้เพราะคือเขาเห็นหน้าตุ๊กตาแล้วเขาคิดว่าเออเขาอยากมาทำที่นี่
อืม
อืม
ทุกคนเอางี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้ว่าออนทำมา ทุกคนจะถามคำเดียว เจ็บไหมต้องวางยาสลบไหม
เออใช่
ออนจะบอกว่า เจ็บตอนฉีดยาชาแล้วที่เหลือออนสลบเองคือหลับค่ะเพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลยแล้ว
ครับ ครับ
เหมือนพื้นที่มันแบบมันสบายมัน relax มากในการทำตา
อืม อืม
มันทุกอย่างมัน relax จริงๆนะคะ
พูดง่ายๆครับว่าแผลสวยมากนะครับแล้วเครื่องตัดเนี่ยเครื่องเลเซอร์ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วย ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือ3วันหลังทำแล้วก็นะครับอันนี้หลังทำทันทีนะครับก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับ Smart Clinic Smart Makeover ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากสัมผัสความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ต้องที่ Smart Clinic 081-818-9937 086-324-4842 02-578-0040 และ 02-907-0248